ป้านวลหามาเล่า เมื่อคุณตาคุณยายยังเด็ก ตอนเครื่องสำอาง
สวัสดีค่ะ ป้านวลหามาเล่าวันนี้นะคะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ กับเมื่อคุณตาคุณยายยังเด็กค่ะ อันนี้ป้านวลก็อ่านมาแล้วก็นำมาเล่าให้กันให้ฟังนะคะ เรื่องตอนที่ป้านวลเลือกมาเล่าเนี่ยค่ะ มีชื่อตอนว่าเครื่องสำอางนะคะ บอกกันรายละเอียดเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้กันหน่อยค่ะ หนังสือเมื่อคุณตาคุณยายยังเด็กนะคะ ประพันธ์ขึ้นโดยคุณทิพวานีสนิทวงศ์ณอยุธยานะคะ หนังสือเล่มนี้จัดพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ค่ะ แล้วก็ยังคงมีจัดพิมพ์เรื่อยมาตลอดจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ ท่านใดสนใจหามาอ่านนะคะ ก็สามารถไปเสิร์ชดูใน Google ได้นะคะ ยังมีขายอยู่ในหลายๆแอปเลยค่ะ เป็นหนังสือที่มีประโยชน์มากสำหรับการซื้อให้บุตรหลานอ่านนะคะ เพื่อเพิ่มทักษะการอ่านของเด็กๆ แล้วก็ทำให้เด็กๆเนี่ยได้รู้เรื่องราวในสมัยก่อนๆที่ตัวเราเองเนี่ย อย่างป้านวลเนี่ยก็เกิดไม่ทันเหมือนกันนะคะ แล้วก็ยังสามารถช่วยให้การเขียนภาษาไทยของเด็กๆเนี่ยเป็นไปอย่างถูกต้องด้วย ยังไงเราก็ไปรับฟังตอนที่ป้านวลเลือกมาให้ฟังกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้มีชื่อตอนว่าเครื่องสำอางนะคะ คุณยายจะเล่าความสนุกสนานอะไรไว้บ้าง เราไปฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ ไปเลยค่ะ
เมื่อคุณตาคุณยายยังเด็ก ตอนเครื่องสำอางนี้นะคะ คุณยายเล่าไว้ว่า ในสมัยที่คุณยายยังเด็กในช่วงนั้นนะคะ จะมีเทศกาลหนึ่งค่ะ ที่เด็กๆในกรุงนะคะ รอคอยกันตั้งหน้าตั้งตารอกันเลยทีเดียวค่ะ เทศกาลนั้นก็คืองานภูเขาทองนะคะ สาเหตุที่เด็กๆรอที่จะไปงานนี้ก็เพราะว่าในงานจะมีร้านขายของเล่นค่ะ มาขายกันมากมายเลยทีเดียวค่ะ คุณยายถึงกับใช้คำว่าตั้งใจที่จะไปซื้อของเล่นที่ใฝ่ฝันไว้ค่ะ ของเล่นพวกนั้นก็จะมีของเล่นจำพวก เตียงสวยๆ โต๊ะเครื่องแป้ง หม้อข้าวหม้อแกง แล้วก็ของเล่นอื่นๆอีกมากเลยค่ะ เมื่อตั้งใจที่จะไปซื้อของเล่นแล้วนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมไปก็คือสตังค์ค่ะ เด็กๆในยุคคุณยายก็เลยจะต้องเตรียมหาสตังค์ไปเยอะๆเลยค่ะ ทำให้คุณยายและเด็กในสมัยนั้นนะคะ ก็จะรับจ้างผู้ใหญ่ในบ้านทำงานสารพัดค่ะ นับตั้งแต่เป็นหมอนวด ขายขนม ขายไข่ไก่ ก็แล้วแต่ค่ะว่าจะมีผู้ใหญ่คนไหนมาว่าจ้างให้ทำอะไรค่ะ มีอีกอาชีพหนึ่งนะคะ ที่สร้างรายได้ดีพอใช้เลยค่ะ สำหรับเด็กๆก็คือ การรับจ้างหาผมงอกค่ะ ใครหาได้มากเส้นก็ได้สตังค์มาก แต่เมื่อหาหากันไปแล้ว ลูกค้าก็ชักจะหมดบ้านเสียแล้วค่ะ คุณยายก็เลยไปขอร้องแม่ครัวค่ะ ให้มาเป็นลูกค้าของคุณยาย แต่ว่าก็ถูกแม่ครัวดุออกมานะคะ เพราะถึงว่าแม่ครัวจะอายุมากก็จริงค่ะ แต่ผมของแม่ครัวเนี่ยก็ยังดกและดำอยู่เลย แม่ครัวก็เลยเล่าให้คุณยายฟังว่า ที่ผมของแม่ครัวทั้งดกและดำอย่างนี้นะคะ เพราะว่าใส่น้ำมันตานีค่ะ น้ำมันตานีก็คือ น้ำมันชนิดหนึ่งที่ทำจากน้ำมันมะพร้าวเคี่ยวกับขี้ผึ้งแท้ พอเหลวแล้วก็นำมาใช้แต่งผมค่ะ น้ำมันตานีนี่นะคะ แม่ครัวบอกว่าแม่ครัวทำใช้เองทุกวันทุกวันมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ บางครั้งก็ใส่น้ำมันงาค่ะ ที่คุณแม่ของแม่ครัวเนี่ยเชยเองด้วย การเชยน้ำมันงานี่ก็คือ การเอางามาคั่วให้พอร้อน แล้วก็นำไปใส่ครกแล้วก็ตำค่ะ คั้นเอาแต่น้ำมัน แล้วนำมาอบด้วยเครื่องหอมอย่างไทยๆค่ะ ในสมัยนั้นนะคะ จะไม่มีการซื้อน้ำมันใช้กันหรอกค่ะ แม่ครัวก็เลยบอกว่า ผมของแม่ครัวจึงดกดำแล้วก็ไม่มีผมหงอกจะให้ถอนค่ะ คุณยายก็เลยบอกว่า คุณยายก็เลยไม่ได้ค่าจ้างหาผมหงอกจากแม่ครัวค่ะ แต่ว่าได้ความรู้จากแม่ครัวมาแทน ว่าเครื่องสำอางที่ใช้ประจำเนี่ยทำได้อย่างไรค่ะ ต่อมานะคะ คุณยายก็เห็นแม่ครัวเนี่ยค่ะ ขูดมะพร้าวด้วยกระต่ายค่ะ แม่ครัวจะเลือกเอาแต่ที่ขาวๆนะคะ ไม่ให้ติดส่วนที่เป็นกะลาสีดำเลยค่ะ เมื่อได้นำมาทำเป็นกะทิแล้วนะคะ ก็นำมาเคี่ยวในกระทะทองค่ะ จนแตกมัน พอน้ำงวดแห้งไปหมดจนเหลือแต่น้ำมันนะคะ ก็จะเอาดอกกระดังงามาขยี้ขยี้ค่ะ แล้วใส่ลงในกระทะให้หอมเลยทีเดียวใช้กันทีหลายๆดอก แล้วก็กรองเอากากมะพร้าวออกให้หมด นำเอาขี้ผึ้งใส่ละลายลงนิดหน่อย แล้วเอาหัวน้ำหอมหยดลงไปด้วยค่ะ ใช้พายกวนๆ เสร็จแล้วยกลง พอจวนจะเย็นจับข้น ก็จะกวนไปเรื่อยๆอีก แล้วนำมาเทใส่ขวดปล่อยทิ้งไว้จนเย็นนะคะ ที่ผลิตออกมาได้เนี่ยค่ะ ก็จะเก็บไว้ใส่ผมนานเป็นปีเลยทีเดียวค่ะ อาจจะมีน้ำมันมะพร้าวเหลือไว้บ้างนะคะ แบ่งไว้ต่างหากนิดหน่อย เพื่อที่จะเอาสีผึ้งเป็นแผ่นๆนะคะ ลงละลายในกระทะทองร้อนๆ คนจนละลายเข้ากันดีแล้วก็ใส่หัวน้ำมันหอมลงไปค่ะ ที่ทำแบบนี้นะคะ เขาเรียกกันว่าการหุงสีผึ้งค่ะ พอจวนจะเย็นก็ตักเอาใส่กรวยใบตอง หยอดให้เป็นวงกลมเล็กๆบ้างค่ะ เป็นรูปดอกไม้บ้าง แล้วก็จัดเรียงเป็นแถวให้เป็นระเบียบบนใบลานที่ตัดเป็นแผ่นเล็กๆ เมื่อเย็นแล้วก็เก็บเรียงใบลานนั้นไว้ในขวดโหลหรือโถกระเบื้องค่ะ สีผึ้งนี้นะคะจะมีกลิ่นหอมเป็นดอกกระดังงาและหัวน้ำหอมค่ะ สามารถเก็บไว้สีปาก เวลากินหมากเพื่อที่กันปากแตกนะคะ หรือว่าในหน้าหนาวเนี่ยเด็กๆก็สามารถนำไปใช้ทากันปากแตกได้ค่ะ หรือถ้าใครตัดผมทรงดอกกระทุ่มแล้วต้องการให้ทรงผมตั้งเรียบไม่ปลิวก็ต้องใส่สีผึ้งแบบนี้ด้วย ไม่ใช่แต่ผู้หญิงนะคะที่นำไปใช้ประโยชน์ได้ คุณปู่ของคุณยายที่มีหนวดงงนะคะ ก็ต้องการให้หนวดงงงามเนี่ยไม่กระดิก ก็ต้องใส่สีผึ้งนี้แล้วตัดคลิปให้ได้รูปทรงตามต้องการค่ะ ทำครั้งหนึ่งก็จะใช้ไปได้นานเป็นปีๆทีเดียว สีผึ้งที่ได้นี้นะคะ เอามาจากเกสรดอกไม้ต่างๆ ล้วนแล้วแต่เป็นยารักษารากผมให้เย็นทั้งนั้น แม่ครัวยังเล่าอีกว่าเมื่อสมัยที่แม่ครัวเป็นเด็กอยู่บ้านนอกนะคะ ตามบ้านนอกก็จะมีที่รกๆว่างเปล่าอยู่มาก แล้วก็จะมีเถาบวบขมขึ้นตามพื้นดินบ้าง ตามต้นไม้บ้าง แม่ของแม่ครัวนี่ก็จะไปเก็บลูกบวบขมเล็กๆนี้มาสระผมให้ค่ะ สระแล้วก็จะเป็นฟองนิดๆนะคะ แต่ว่าผมจะสะอาดดี แล้วผมก็จะดำไม่งอกง่าย มาจนถึงทุกวันนี้แก่แล้วก็ยังไม่ค่อยงอกค่ะ บวบขมชนิดนี้นะคะ กินไม่ได้เพราะว่ามันขม แต่ถ้าลูกแก่ๆ เอามาล้างชามได้สะอาดดีด้วย แต่เดี๋ยวนี้นะคะ พอแม่ครัวย้ายมาอยู่เมืองกรุง คืออยู่ที่บ้านคุณยายเนี่ยค่ะ ใกล้ๆครัวที่บ้านคุณยายเนี่ยจะมีต้นมะกรูดอยู่ด้วยหนึ่งต้น แม่ครัวก็จะเอาใบมะกรูดเนี่ยมาทำกับข้าว ทำต้มยำ แล้วก็จะเอาลูกมะกรูด แล้วผิวมะกรูดนะคะ ไปทำกับข้าวบ้าง ลูกมะกรูดใส่แกงบ้าง แล้วก็เอาเก็บไว้สระผมด้วยค่ะ วิธีที่จะนำมาสระผมก็คือ แม่ครัวก็จะเอาลูกมะกรูดนี้มาเผาไฟให้นุ่มๆ แล้วผ่าซีก นำไปสระผม ผมที่ออกมาก็จะสะอาดลื่นเป็นมันดำ แถมยังนิ่มด้วยนะคะ แล้วก็ยังไม่มีรังแคอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ น้ำมะกรูดยังช่วยบำรุงรากผม ยังสามารถนำมะกรูดถูหน้าถูตัว ถูแล้วก็รู้สึกว่าสะอาดดีด้วยค่ะ ใช้แทนการลงขมิ้นกับส้มมะขามได้อีกด้วย มะกรูดเปรี้ยวใช้ฟอกผิวได้ดีไม่แพ้กันค่ะ เป็นอันว่ามะกรูดนี้จะใช้กินก็ได้ ใช้ทาก็ได้ แถมยังเอามะกรูดนี้ไปทำยาดองมะกรูดเปรี้ยวเค็มที่แม่ครัวชอบกินได้ด้วยค่ะ แม่ครัวบอกว่ายาดองสูตรนี้นะคะ ระบายท้องดีแล้วก็ฟอกเลือดด้วยค่ะ คุณยายก็เลยได้ความรู้เรื่องมะกรูดว่ามีดีหลายอย่างมาจากแม่ครัวอีกด้วยค่ะ ตอนเครื่องสำอางของคุณยายก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบพระคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์และการกดติดตามนะคะ สำหรับท่านที่ชอบนิยายเสียงของป้านวลหรือว่าเรื่องป้านวลชวนมาเล่าเนี่ยค่ะ ก็สามารถกดเครื่องหมายกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน คลิปนิยายเสียงหรือคลิปอื่นๆของป้านวลได้ วันนี้ป้านวลก็ต้องขอลากันไปก่อน ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ